สวัสดีครับ ผมวิทย์นะครับจากเพจพ่อหนุ่ม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Blue Lagoon กับเงิน ครึ่งล้านครับ มันทำยังไง ไปดูกันเลย ก็วันนี้นะครับผมเซิร์ฟคูณ3นะครับผมปังคูณ3นะครับผมก็เลยคิดไอเดีย ถ้าเกิดผมอะ กด พวกปัง mastery กระทงอะไรพวกนี้ผมกดการ์ดนู่นนี่นั่นอะ แล้วผมไปเล่น Blue Lagoon อะ ผมจะได้ปังโบนัสทักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับผม สิ่งที่ผมกดไปทั้งหมดนะ ว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับในแมตช์นี้นะ เป้าหมายของเราในแมตช์นี้ก็คือเราจะตีให้ ได้ปังสัก 20,000 นะประมาณ 20,000 นะแล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้ปัง โบนัสทักเท่าไหร่นะครับผม ก็ของของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นมาเลยนะครับ สร้างขึ้นมาเลยเนาะ VS ครับผม18 หลุมนะ เป็นด่าน Blue Lagoon 18 หลุม ผมจะเล่น Shuffle ครับผม ผมจะเอาตัวไก่ผมมานี่นะ นักบินอวกาศครับผม ผมจะจัด อย่างนี้ไปนะครับผม ขอยาล้มหนึ่งสักหนึ่งดอก แล้วก็ ยาพื้นนะครับผม แล้วขอยาผมกันเหนียวดีกว่าเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ได้ละไปเลย หลุม 11 ครับผม เปิดมาที่หลุม 11 นะ อันนี้ผมขอแพสไปเลยนะครับผม ผมจะดูคือเป้าหมายหลักเราอะผมจะทำเงินให้ได้ 20,000 ถ้าเกิดได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมรันไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหลุมสุดท้ายกันแล้วนะครับ -41 นะครับ Blue Lagoon ได้ปัง 20,862 นะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้โบนัสสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 610,000 นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับผม แต่ผมเคยเห็น มีคนทำได้เป็นล้านนะครับผมโบนัสเป็นล้านเลยนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากดการ์ดอะไรบ้างนะครับผม แต่ผมทำได้แค่นี้นะครับผมประมาณ 600,000 นะครับ เพื่อนๆที่มีข้อมูลเพิ่มให้ผมนะ สามารถพิมพ์เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ